อัปเดตสต็อกกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งตัวโฉมใหม่รถครอบครัว 7 ที่นั่ง คลิปนี้ห้ามพลาดเลขไมล์หลักหมื่นมาให้อีกด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ได้เป็นรถบ้านมือเดียวสวยๆ ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัว option ครบเครื่องตัวท็อปห้ามพลาดนะคะ ไปดูคลิปเต็มคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่สาขาใหม่นะคะ สุวินทวงศ์ 46 นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตรถ ครอบครัวนะคะรถ PPV 7 ที่นั่งห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งโฉมใหม่ขับ 4 ใหม่ล่าสุดนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นขับ 4 อยู่ที่ 799,000 บาท มีทั้งโฉมใหม่โฉม all new เลขไมล์น้อยๆให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ ใครที่สนใจรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Fortuner 2.8 ตัว V ปี 2017 นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันทะเบียน 9196 นะคะสำหรับคันนี้ 769,000 บาทนะคะ ได้โฉมก่อนเป็นโฉม Minor Change มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ราคา 769,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้า option ของเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ Isuzu Mu X 3.0 Navi ปี 2018 นะคะ คันนี้นะคะลูกค้า 659,000 บาทเครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ Mu X นะคะ ตอนนี้จะมีเข้ามาใหม่ก็คือมีทั้งขับ2แล้วก็ขับ4เข้ามาให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ โฉมใหม่นะคะโฉม all new มาให้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าชัดเจนกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu Mu X นะคะ 1.9 Ultimate ปี 2021 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นเองนะคะ รถปี 2021 นะคะ 919,000 บาท เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่ใหม่ล่าสุดกันเลยนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟหน้า Full LED มาให้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้ระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้เป็นแม็กรมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย มีราวบันไดสีดำมาให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้านะคะ ภายในนะคะเบาะหนัง ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าคอนโซลหน้าของเขาหรือโฉมภายในจะได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง มาพร้อมกับแอร์หลังติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย สามารถพับเบาะขึ้นได้นะคะ สามารถพับเบาะขึ้นได้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยติดฟิล์มรอบคัน ตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้พับเบาะด้านหลังได้ไฟส่องสินค้าด้านข้างมีมาให้เปิดได้นะคะนี่ เปิดได้นะคะ ติดแอร์รอบคันนะคะ ได้เป็นแอร์แบบออโต้มาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานด้านหลังปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ติดกล้องถอยหลังกระจกไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่ 3 ระบบเซ็นเซอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวโฉมใหม่ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ Isuzu mu-X 1.9 Ultimate ปี 2021 นะคะ 919,000 บาท เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าถูกกว่าป้ายแดงอยู่ประมาณ 30%แน่นอนนะคะ รถเข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu mu-X 3.0 Navi นะคะ ปี 2018 นะคะ 659,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะคะ Isuzu mu-X 3.0 Navi นะคะ ปี 2020 859,000 บาทนะคะ ตัวนี้ได้เป็น Sigma 4 เป็นขับ 4 มาให้กระจังหน้าสีดำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้อีกด้วย เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ สีบรอนซ์สวยๆเลยล็อตนี้เข้ามาอยู่ประมาณ 5 คัน 6 คันนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นขับ 4 นะ ภายในในส่วนของภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำมาให้หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยเลย ติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับจอกลางให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถครอบครัวขับ 4 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ปิดเปิดมาให้เรียบร้อยสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ในส่วนของตัวนี้สามารถพับเบาะลงได้นะคะ สามารถพับเบาะลงได้นะคะ ติดแอร์รอบคันมีจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 4 ปี 2020 นะคะ 859,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังให้นะคะ แล้วก็เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ปี 2018 นะคะ 899,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 899,000 บาทได้เป็นตัวโฉมใหม่ ติดกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ รถปี 2020 สีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยมือจับแบบโครเมียมมาให้ ในส่วนของภายในนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ รถปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองได้เป็นเบาะหนังสีดำตัวโฉมใหม่ มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาดู Fortuner อีกหนึ่งคันเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ บางครั้งอะรถเข้าใหม่พิงก็จะไม่ค่อยรู้ในส่วนของเรื่องราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะ Legender 2.4 Black Top ปี 2021 เลขไมล์81,000,000 1แสนนะคะ1ล้าน1แสนนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในเบาะหนังสีดำ two-tone ตัดสีแดง เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ ตัวท็อปนะคะ option ครบเครื่องแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ตัวท็อป option ครบเครื่องนะคะ ถ้าเป็น Fortuner เขาจะพับเบาะไปตรงด้านข้างนะคะ ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมากนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ นะคะ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สีขาวมุกสวยๆเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะใครที่อยากได้ตัวท็อปถูกกว่าป้ายแดงนะคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 80,000 เท่านั้นเองนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลย ของแถมมากมายแถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลย 2 ปีรถใหม่ขนาดนี้ นะคะ เบาะหนังสีดำแดงตัดมาให้นะคะ ได้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4 นะคะ Legender ปี 2000 ตัวนี้ปี 2021 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 1,100,000 นะคะ ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยระบบเซ็นเซอร์รอบคันกล้อง 360 องศามีมาให้นะคะ ตัวนี้ติดจองไปแล้วสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi ขับ 4 ปี 2020 นะคะ เลขไมล์ 90,000 กับราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 859,000 บาทนะคะ ได้ตัวชุดแต่งด้านหน้ามาให้นะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์รอบคันนะคะ ติดฟิล์มรอบคันทุกอย่างมีมาให้ครบเลย ตัวนี้ได้เป็นขับ 4 นะคะ อย่างที่พิงแจ้งเลยว่าเข้ามาทั้งหมด 5-6 คัน นะคะ ติดจองเกือบครึ่งแล้วนะคะ โครงสร้างโครงสร้างตัวรถเดิมๆกันเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ อัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Fortuner mu-X สวยๆ ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 12,000 นะคะสำหรับ mu-X นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ปิดเปิด ตัวนี้จะไม่เปิดแบบอัตโนมัติเพราะได้ตัวโฉมเก่ามาให้อยู่ ติดแอร์รอบคันมาพร้อมกับจอกลางให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่รอนะคะ ชมนี้อยู่ห้ามพลาดเลย Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 4 ปี 2010 ปี 2020 นะคะ 859,000 บาท เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองนะคะ ใครรอรถที่ราคาถูกที่สุดในย่านนี้มั่ง รถบ้านมือเดียวคันนี้เลยวันนี้มารีวิวให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันนี้นะคะ 349,000 บาทนะคะ Isuzu Mu 7 ปี 2011 รถบ้านมือเดียว เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโล นะกระจังหน้าแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้าแล้วก็มีสเกิร์ตให้พร้อมเลย ทะเบียน 1804 นะคะ ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้เจ้าของเดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 ขึ้นเขาลงห้วยได้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในนะคะสวยมากได้เป็นตัวท็อปมาให้กระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย4ก้าน หน้าจอทัชสกรีนเบาะหนังสีเบจมาให้เรียบร้อยเลยนะคะโฉมนี้นะคะจะเป็นโฉมก่อนที่จะเป็นตัว mu-X นะคะ คุณลูกค้าจะเป็น MU 7นะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับจอกลางให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สุดๆกันเลยนะคะ เบาะหนังสีเบจ option จัดเต็มรถปี 2021 ราคา 349,000 บาทนะคะสำหรับรถครอบครัวราคาเริ่มต้นเท่านี้เลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางสามารถเอาเบาะเข้าไปนอนได้นะคะ สามารถเบาะนอนได้เป็นตัวโฉมเก่า นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวโฉมเก่ามาให้นะคะ ถ้าลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 แต่ดอกเบี้ยจะแพงนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แต่ดอกเบี้ยจะแพงนะคะ แจ้งก่อนดอกเบี้ยอาจจะแพงนิดนึงนะคะ ลูกค้ายังไม่พอนะคะ ติดฟิล์มรอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมมือจับได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่ของมาให้ด้านบนมาให้เลยนะคะ เป็นมิวเซเว่นนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ได้เป็น Isuzu Mu 7 นะคะสำหรับคันนี้ 3.0 ปี 2011 ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งคันนะคะ รถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันใครมองหา ตัวนี้นะ ตัวนี้ติดจองแล้วเสียดายมากมิซูบิชิปาเจโร่นะคะสำหรับคันนี้ 349,000 บาท นะสำหรับคันนี้นะ399,000 บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีดำตัวนี้ติดจองไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ติดจองเสียดายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าวันนี้พิงมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ มีทั้งโซนด้านหลังแล้วก็โซนด้านหน้าของเขามีให้กับพี่ๆได้เลือกแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 ต้นๆเอาไปเลย แล้วก็ได้ตัวโฉมใหม่มาให้ได้รถบ้านมือเดียวสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พิงอยากให้เข้ามาดูรถที่สุวินทวงศ์ 46 มาเจอกับพิงเพชรยนต์ได้เลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ พิงจะพาลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ